สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ ศีลหมวดนี้คนทั่วไปอาจจะไม่คุ้นเคยนัก เพราะไม่อยู่ในศีลห้าหรือศีลแปดที่ชาวพุทธสมาทานกันอยู่เสมอ จึงเป็นศีลสำหรับผู้ที่มุ่งหวังความพ้นทุกข์ ปฏิบัติวิปัสสนาเจริญมรรคโดยเฉพาะ แต่บุคคลทั่วไปหากมีด้วย ก็จะทำให้การรักษาศีลของเราบริสุทธิ์ได้ง่ายขึ้น สัมมาอาชีวะคือการเลี้ยงชีพชอบ หมายถึง เจตนางดเว้นจากการทำบาปทางกายหรือวาจา อันเนื่องด้วยการประกอบอาชีพ เช่น การค้าขายไม่สุจริต หลอกลวง ฉ้อโกง การหาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นโจร ลักขโมย และอาชีพที่ผิดกฎหมายต่างๆ รวมทั้งการไม่ประกอบอาชีพ 5 อย่างนี้ คือ 1. ไม่ค้าอาวุธ เช่น มีด ปืน ระเบิด อาวุธทางเคมี เป็นต้น แต่ในกรณีที่เราขายไม้ ขายเหล็กเพื่อใช้ในการก่อสร้าง แต่มีผู้ที่ซื้อของเหล่านี้ไปใช้เป็นอาวุธ เช่นนี้ไม่ถือว่าเป็นการค้าอาวุธ เพราะสิ่งเหล่านี้ถูกทำขึ้นมาเพื่อประโยชน์อย่างอื่น มิใช่ทำขึ้นมาเพื่อเป็นอาวุธ 2. ไม่ค้ามนุษย์ เช่น การประกอบอาชีพเกี่ยวกับการค้าบริการทางเพศ การค้าเด็ก ค้าสัตว์ รวมถึงการค้าสื่อลามกอนาจาร 3. ไม่ค้าสัตว์เพื่อฆ่า 4. ไม่ค้าสุรายาเสพติด 5. ไม่ค้ายาพิษ รวมทั้งสารเคมีที่นำไปใช้ในการฆ่าคนหรือสัตว์ด้วย แม้การเลี้ยงสัตว์เพื่อฆ่า การค้าสุรา การทำธุรกิจสถานบันเทิงบางอย่าง หรือการค้าอาวุธอย่างถูกกฎหมาย ก็สามารถทำได้ แต่ในทางธรรม อาชีพที่เกี่ยวข้องกับการผิดศีลทางกายและวาจาทุกชนิด เป็นสิ่งที่ควรงดเว้นทั้งหมด เพราะเมื่อเราเห็นธรรมที่จะนำไปสู่ความพ้นทุกข์ โดยมีสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะเป็นต้นทางแล้ว เรามีดำริออกจากกาม ดำริออกจากความพยาบาท และดำริออกจากความเบียดเบียนแล้ว สิ่งต่างๆที่ยังเป็นเหตุให้เกี่ยวข้องอยู่กับกาม ความพยาบาทและความเบียดเบียน เราก็ต้องละเสียด้วย จึงจะพ้นจากเวรภัยได้ ในขั้นการเจริญมรรค ให้ถือเจตนาในขณะนั้นเป็นสำคัญ เจตนาเว้นขาดจากการค้าอาวุธ ค้ามนุษย์ ค้าสัตว์เพื่อฆ่า ค้าสุรายาเสพติด และค้ายาพิษ จะต้องมีอยู่ตั้งแต่ก่อนการปฏิบัติธรรม หากปกติเรามีมิจฉาอาชีวะอยู่ เช่นเราอาจจะค้าสัตว์ ค้ากุ้ง ค้าปลา ค้าหมู ให้เขานำไปฆ่า เมื่อมาปฏิบัติธรรมก็ต้องตั้งเจตนางดเว้นจากการค้าเหล่านี้ไปก่อน เพื่อเป็นบาทฐานในขณะปฏิบัติ เมื่อออกจากการปฏิบัติจึงกลับไปประกอบอาชีพเดิมต่อไป แต่ผู้ที่มีสัมมาทิฏฐิย่อมเห็นว่า การค้าเหล่านี้เป็นการสร้างเวรภัยให้แก่ตนด้วย กรรมและผลของกรรมมีจริง การก่อกรรมเกี่ยวกับอาชีพก็ย่อมได้รับความเดือดร้อนเนื่องด้วยเหตุที่ก่อนั้น ในที่สุดจิตเราจะค่อยๆหาทางหลีกเลี่ยงจากอาชีพเหล่านี้ พยายามมองหาสัมมาอาชีวะได้เอง ช่วงที่ยังจำเป็นต้องเลี้ยงชีพด้วยมิจฉาอาชีวะอยู่ เราก็ตั้งเจตนางดเว้นทุกครั้งที่ปฏิบัติธรรม และเมื่อออกจากกรรมฐานก็แผ่เมตตาไปให้สัตว์ทั้งหลาย ที่เรามีเหตุในการสร้างเวรภัยให้กับเขา ให้เขามาอนุโมทนารับส่วนแห่งบุญกุศลของเราด้วย ก็ค่อยเป็นค่อยไป ทำเท่าที่จะทำได้กันไปก่อน ต่อไปก็จะหาช่องทางทำมาหากินที่เป็นสัมมาอาชีวะได้เอง